สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่พี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะคะ พบกับครอบครัวน้องนาตยาพี่วาสนาอีกแล้วนะคะพ่อควานแม่ควานก็มาหาอาหารให้น้องช้างเช่นเดิมเช่นเคยนะคะ ก็จะเป็น ทุกวันนะคะ เป็นทุกวันที่เราต้องหาอาหารไว้ให้น้องช้างนะคะ วันไหนที่ไม่ได้ตุนเสบียงอาหารไว้ก็จะมานะคะ มาหาต้นหญ้าให้น้องช้างได้ทานนะคะ วันนี้ก็มาไกลเช่นเคยค่ะ ก็ขอขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านนะคะ ที่ อุดหนุนลอตเตอรี่หรือว่า ช่วยป้อนผลไม้ น้องนาตยาพี่วาสนาทุกวันเสาร์นะคะ พ่อควานแม่ควานก็ได้นำคะแนนมาเติมน้ำมันนะคะ วิ่งมา แล้วก็เติมพลังพ่อควานด้วยนะคะ <laughs> ก็ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านนะคะ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ สนับสนุนนะคะ ที่ คอยช่วยเหลือคอยให้กำลังใจครอบครัวน้องนาตยาพี่วาสนานะคะ ก็จะเป็นบรรยากาศนะคะ ก็จะมาเช่นเคยค่ะ แถวนี้ก็จะอยู่แถวเกือบถึงระยองเลยนะคะ ก็อีกประมาณ ยี่สิบ กว่ากิโลก็จะถึงระยองนะคะ จะไกลแค่ไหนนะคะ จะยังไงพ่อควานแม่ควานก็ต้องสู้นะคะ เพื่อน้องช้างได้ทาน อิ่มนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้กับครอบครัวน้องนาตยาพี่วาสนาเสมอมานะคะ นะคะ ก็จะเป็นบรรยากาศ ตอนนี้พ่อควานแม่ควานขอ ลงคลิปให้คุณพ่อคุณแม่ได้ชมก่อนนะคะ เพราะว่า <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวสักพักก็จะ ตัดหญ้า ตัดหญ้าขึ้นรถให้ พี่ๆได้ชมอีกรอบนะคะ นี่นะคะหญ้าสวยจริงๆเลยค่ะ คะแนนที่ได้จากพี่ๆนะคะ ครอบครัวน้องนาตยาก็จะเติมน้ำมัน แล้วก็จะซื้อต้นสับปะรดนะคะ ให้น้องช้างได้ทานที่เหลือก็จะไว้ใช้จ่ายในครอบครัวนะคะ ขอบคุณพี่ๆทุกท่าน มากๆเลยนะคะ
สวยพร้อมเสิร์ฟครับ หญ้าสวยๆพร้อมเสิร์ฟนะครับ ดูครับแม่ๆครับโอ้โห อย่างกับปลูกไว้นะฮะ เหมือนเดิมครับแม่ควานสู้ไม่ถอยเหมือนเดิมนะครับ เจอหญ้าสวยสู้ไม่ถอยนะครับหมวกก็ไม่ใส่ครับ แห้งนะครับไม่มีน้ำนะฮะ ดูครับสวยๆทั้งนั้นเลยครับ คัดแต่ยอดๆครับแม่ๆครับคัดแล้วคัดอีกนะครับ ดีครับวันนี้ที่แบกไม่ไกลนะฮะ ไม่มีน้ำนะครับ ปกติน้ำจะขังเยอะมากครับปกติน้ำจะขังเยอะมากครับ สวยๆทั้งนั้นครับแม่ควานครับ เหนื่อยปะครับ
สู้เพื่อน้องช้างค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ
ดูครับ สวยมากครับ ไม่เอาเครือออกบ่ครับ คัดแต่ยอดๆไปให้เลยนะฮะ เอาแบบว่า ทานไม่ให้เหลือเลยนะฮะเอาแต่ยอดๆคัดตรงยอดๆเลยนะฮะ นี่ครับ ลงมาก็ท่วมหัวเลยนะครับหญ้าครับ ครับเดี๋ยวพ่อควรขออนุญาตแบกก่อนนะครับเดี๋ยวอากาศจะร้อนนะครับ <laughs>
กลับยังไม่ถึงบ้านนะคะ แวะ เอากิ่งถ่อนนะคะ กิ่ง มะลุมช้างนะคะ ไปฝากน้องนาตยาพี่วาสนาด้วยจ้า ได้ไม่เยอะแต่ก็พอได้ทานนะคะ มาถึงบ้านแล้วจ้า มาดูพี่วาสนาน้องนาตยาดีใจนะคะ นี่ก็เป็นสับปะรดนะคะ สับปะรดที่สั่งมาให้น้องนาตยาพี่วาสนาไว้ทานนะคะ อาหารประจำอาหารหลักของช้างก็คือสับปะรดแล้วก็ต้นหญ้านะคะ พ่อควานแม่ควานก็จะเตรียมไว้ให้น้องนาตยาพี่วาสนานะคะ ส่วนผลไม้ที่ได้ทานก็จะเป็นอาหารเสริมนะคะ เป็นของหวานนะคะ ที่ได้ทานในแต่ละอาทิตย์นะคะ ก็ขอขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากน้องนาตยาพี่วาสนาด้วยนะคะ ฝากพี่ๆทุกท่านนะคะ มาป้อนผลไม้ ให้น้องนาตยาพี่วาสนาได้ทุกวันเสาร์นะคะ ก็จะมีบางบางครั้งนะคะพ่อควานแม่ควานก็อาจจะไปช่วย เพื่อนชาวช้างนะคะ ก็ยังไม่จำกัดยังยังไม่รู้วันนะคะ บางวันก็ถ้าสะดวกพ่อควานแม่ควานก็จะไปช่วยนะคะ ช่วยเพื่อนช้างที่สวนสามเหลี่ยมแล้วก็ ที่สวนปราสาทสัจธรรมนะคะ ก็ตามกำลังที่เราช่วยได้นะคะ อาทิตย์นี้ก็น่าจะไปวันพฤหัสใช่ไหมคะพ่อควาน
อะไรนะครับ
อาทิตย์นี้จะไปช่วยวันพฤหัสใช่ไหมคะช่วยสวนสามเหลี่ยม
ใช่ครับ
ค่ะยังไงก็ฝาก
วันพฤหัสนะครับฝากติดตามนะครับ
ฝากพี่ๆด้วยนะคะ ก็จะวันเสาร์นะคะ นาตยาพิวาสนาก็จะจำหน่ายผลไม้ นะคะครอบครัวน้องนาตยานะคะก็จะมีส่วนบางวันที่ไปช่วยพี่ๆชาวช้างนะคะ แต่ทำทุกวันเอทำประจำนะคะทำทุกอาทิตย์ก็จะเป็นวันเสาร์นะคะบ้านน้องนาตยาก็จะจำหน่ายผลไม้แล้วก็จะมีกิจกรรมร่วมกับพ่อพ่อพ่อแม่แม่พี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ด้วยนะคะฝากเข้ามาให้กำลังใจนะคะ <laughs> ฝากมารับชมนะคะ กิจกรรมของครอบครัวน้องนาตยาพี่วาสนานะคะมาผ่อนคลายได้นะคะนอกเหนือจากได้ป้อนผลไม้นะคะคุณพ่อคุณแม่ก็จะได้ ชมกิจกรรมกับครอบครัวน้องนาตยาพี่วาสนาด้วยนะคะ รายได้จากการป้อนผลไม้น้องนาตยาพี่วาสนาพ่อควานแม่ควานก็จะ นี่นะคะ ก็จะ ซื้อต้นสับปะรดแล้วก็เติมน้ำมันไปตัดหญ้านะคะ วันนี้แม่ควานก็ พ่อควานแม่ควานพ่อควานก็ได้ <laughs> ต้น กันหุงเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ต้นมะลุมช้างนะคะต้นถ่อนนะคะ <laughs> เบิงเบิงเบิงพี่ นาตยากินเอ้ยเราก็จะเปลี่ยนรสชาติให้ พี่วาสนาน้องนาตยาเรื่อยๆนะคะ ก็ให้ภาพบรรยายเอานะคะว่าอร่อยไม่อร่อยนะคะ <laughs> พี่นาตยาคือกินคนเดียว ฮะ พี่นาตยา คือบ่แบ่งให้พี่วาดแน่ลูก เอาคนเดียวเลยสองก้านสามก้าน โยนมาไว้ให้ก็เอาคนเดียวบ่ให้พี่วาดเลย ให้พี่วาดกินน้ำแน่ลูก แบ่งกันแบ่งกันแบ่งกันกินตัวลูก ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะคะขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ขอบคุณพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะคะขอบคุณพี่ที่เข้ามาติดตามครอบครัวน้องนาตยาใหม่นะคะก็ฝาก ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของคุณพ่อคุณแม่พี่ๆน้องๆทุกท่านด้วยนะคะฝากครอบครัวน้องนาตยาพี่วาสนาไว้ในส่วนหนึ่งในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อๆไปนะคะสวัสดีค่ะ